โรงเรียนบ้านพรุดินนา ควบรวมโรงเรียนบ้านเขาสามหน่วย ตั้งอยู่เลขที่ 80/1 หมู่ 2 ตำบลพรุดินนา อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เครือข่ายพรุดินนา เพหลา คลองท่อมเหนือ โรงเรียนบ้านพรุดินนา มีครูประจำการ 17 คน พนักงานราชการครู 1 คน นักการภารโรง 1 คน และนักเรียนทั้งหมด 427 คน โรงเรียนบ้านเขาสามหน่วย มีครูประจำการ 2 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และนักเรียนทั้งหมด 14 คน ภายใต้การบริหารจัดการของนายสุรศักดิ์ นุพยัน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธีรยุทธ์ อาจไพรินทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมีรูปแบบที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แก่ รูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 มีคู่มือปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา นโยบายของรัฐบาล หน่วยงานต้นสังกัด และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม โรงเรียนมีการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนงานปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เช่น การประชุมผ่านระบบซูม มีการสรุปผลการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งมีการประชุมกลุ่มย่อย เพื่อหาข้อสรุป ส่งผลให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ และหลักสูตรท้องถิ่น ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นคุณภาพผู้เรียน และมีการวัดผล ประเมินผล ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครู เช่น โครงการส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการใช้โปรแกรม Zoom Google Meet Line เพื่อใช้ในการจัดการศึกษา พร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรภายในโรงเรียน และครูได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม และมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งยังเป็นสถานศึกษา สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโควิด-19 ผ่านมาตรฐานของสพฐ.โรงเรียนดำเนินการสำรวจการเข้าถึงด้านการศึกษาของนักเรียนเขตพื้นที่บริการ เช่น มีการสำรวจความพร้อมของนักเรียน เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มอบหมายใบงาน และอาหารเสริมนมให้แก่ผู้เรียนที่บ้าน โรงเรียนมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การเยี่ยมบ้านออนไลน์ เพื่อทราบถึงข้อมูลของผู้เรียน เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายอย่างเหมาะสม โรงเรียนบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจัดตั้งกรรมการควบคุมป้องกันโควิด-19 ครอบคลุมงานทั้ง 4 ด้าน โดยเน้นด้านความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นหลัก กระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แก่ รูปแบบ on hand รูปแบบออนไลน์ และรูปแบบ on demand ซึ่งเหมาะกับบริบทของโรงเรียน ครูจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ ใบงาน ใบกิจกรรม แบบฝึกหัด สื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกลุ่มสาระวิชา และมีความหลากหลายตามความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ครูใช้สื่อเทคโนโลยี เทคนิค วิธีการต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้ได้เหมาะสมกับรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยครูได้เข้าร่วมอบรม โครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา จัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom Google Meet และ LINE แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ครูสามารถนำรูปแบบวิธีการสอนไปใช้ตามความถนัดได้อย่างเหมาะสม ครูมีแนวทางการวัด และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนทำข้อสอบผ่าน Google Form ตรวจใบงาน ตรวจแบบฝึกหัด ตรวจชิ้นงาน นักเรียนส่งคลิปการเรียนรู้ต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ หากมีนักเรียนไม่มีความพร้อมในการเรียนช่วงใดช่วงหนึ่ง ครูจะสอนซ่อมเสริมให้กับผู้เรียน ครูมีการสรุปและรายงานผลการจัดการเรียนการสอนด้านคุณภาพผู้เรียน ต่อผู้บริหารสถานศึกษาตามรูปแบบการจัดการเรียนการสอน จากนั้นสรุปเป็นภาพรวมของโรงเรียน และรายงานต่อเขตพื้นที่การศึกษาต่อไป
Okay, finish.
ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ โดยใช้สื่อการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น การบันทึกคลิปวิดีโอ การอ่านกับผู้ปกครอง และส่งในกลุ่มไลน์
จะ
จออะจะ
จออาจา
จออาจา
จออีจี
จออีจี
อี จออีจิ
จออีจิ
จออึจื
จออุจิ
จออือจือ
อุจือ
จออุจุ
จุ
จออูจู
อุจู
ขออะคะ
อะกะ กออะกะ
ขออาขา
ขออาขา
ขออีขี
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 ขออึคือ
ขออุคือ
ขออือขออือขือ
ขออือขือ
ขออุกุ
ขออุคุ
ขออูขู
ขออูขู
ทออะทะ
ทออะทะ
ทออาทา
ทออาทา
ทออิทิ
ทออีทิ
ทออีที
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาเมตตาสุภาวัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 วันนี้หนูจะมาอ่านบทความเรื่องน้ำ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของทุกคน เมื่อพูดถึงน้ำทุกคนจะคิดว่าน้ำเป็นเพียงของเหลว แต่ความจริงแล้วน้ำมีหลายสถานะ เป็นได้ทั้งของเหลว ของแข็ง และก๊าซ เป็นของแข็งในสภาพของน้ำแข็ง และเป็นก๊าซเมื่อกลายเป็นไอน้ำ ขอบคุณค่ะ
Hello, my name is Sarawit Sumichai. I am 12 years old. My birthday is 15th July 2009. My favorite color is sky blue. My school name is Ban Pudina. My favorite food is noodle. My favorite sport is volleyball. And my best friend is Supakit Panon. Thank you. Goodbye.
ผู้เรียนคิดเลขเป็น และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเพชรธินกรศรีบุญเรือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงการบวกเลขทศนิยมครับ โจทย์คือ 25.64 ครับ บวก 13.12 ครับ การบวกเลขทศนิยมต้องตั้งหลักให้ตรงกันก่อนครับ หลักส่วนร้อย 4 บวก 2เท่ากับ 6ครับ หลักส่วน10 6บวก 1เท่ากับ 7ครับ หลักหน่วย 5บวก 3เท่ากับ 8ครับ หลัก10 2บวก 1เท่ากับ
มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำผลงานในแต่ละวิชา และมีความคิดสร้างสรรค์ในงานประดิษฐ์ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้และทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิต เช่น ผู้เรียนมีทักษะการทำงานบ้าน ดูแลปลูกผักสวนครัว และประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ได้ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา โดยครูสอนสอดแทรกด้านคุณธรรมจริยธรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และนักเรียนมีจิตอาสาในการดูแลบริเวณโรงเรียน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีกิจกรรม Big Cleaning Day เดือนละ 1 ครั้ง จุดเด่นของสถานศึกษาในการดำเนินงาน ผู้บริหารมีความตั้งใจ มุ่งมั่น มีวิสัยทัศน์ในการบริหาร ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล สภาพภูมิทัศน์ อาคารเรียนมีความพร้อมและความปลอดภัย โรงเรียนมีศูนย์ยูโซเน็ต เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีให้กับทุกคนในชุมชน ครูมีความรู้ความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีห้องเรียน ป.7 เพื่อส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น มีห้องเรียนเด็กพิเศษ เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษ ครูมีสื่อที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน จุดที่ควรพัฒนาของสถานศึกษาในการดำเนินงาน พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีความรู้ ความสามารถ ทักษะตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ตนเองอย่างเป็นรูปธรรม พัฒนาพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน